สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ เราก็จะมาวาดรูปกันต่อเลยในคลิปนี้นะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คลิปนี้คอนเทนต์นี้มีชื่อว่า วาดใบหน้าแสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แบบซีเรียสจริงจังนะคะ ดูใบหน้านะคะ ดูค่อนข้างจะซีเรียสกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูปูจะมาระบาย แสงเงานะคะ ช่วงใต้หูกันต่อเลยนะคะ มาแบบ ลงมือปฏิบัติกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ในการที่เราจะวาดรูปนี้นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่ครูปู วาดไปในคลิปที่แล้วนะคะ ใช้ยางลบนะคะ เกลาช่วงปากนะคะ ให้เส้นคมขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็จะมา ร่างช่วงคอเสื้อกันนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะครูปูได้วาดผมไปในช็อตสั้น นิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็มาวาดให้ เสร็จกันใน คลิปยาวเลยนะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงา แล้วก็เน้นนะคะ เน้นช่วงคิ้ว โอ้โห ดูคิ้ว ถ้าดูดุดันเข้มข้นไปนะคะ ซับออกด้วยยางลบดินน้ำมันหน่อยก็ได้นะคะ จะได้ดูซอฟต์ๆขึ้นมาหน่อยนะคะ จากนี้นะคะก็ ลงแสงเงานะคะ สันจมูกนะคะ เราก็จะมาใส่ช่วง เราจะมาวาดผมกันนะคะ ผม ร่างช่วงผมไว้นะคะ ช่วงผมนะคะ กะนะคะ กะระยะจากช่วงหน้าผากนะคะ ช่วงหน้าผากขึ้นมาบนศีรษะนะคะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ ให้เรา ลากเส้นนะคะ ร่างช่วง ผมนะคะ ศีรษะไว้นะคะ คุณก็จะวาดช่วง ศีรษะลงมาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยมาใส่ ผมนะคะ ลากเส้นนะคะ ตวัดเส้นผมที่ ชี้ออกมานะคะ ชี้ออกมา <laughs> อธิบายละเอียดขนาดนั้นเลยนะคะ ตรงหัวตานะคะ เคยเห็นเวลาเขา ผู้หญิงเราแต่งหน้าใช่ไหมคะ เราจะมักจะไฮไลท์ช่วงหัวตานะคะ ดังนั้นก็ครูต้องลบออกนิดนึงนะคะ เห็นมีความมันวาวนะคะ ตรงช่วงหัวตานะคะ อันนี้ก็เป็นการแต่งหน้าไปในตัวนะคะ เราก็จะสังเกต เห็นแสงเงานะคะ ที่ขาวเทาดำนะคะ ที่เรานำมา ระบายนะคะ ในภาพของเรานะคะ แสงเงาขาวเทาดำนะคะ ตรงนี้นะคะเราเว้นแสกไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ลงเข้มไปเลยนะคะ ระบายเข้มไปเลยนะคะ ช่วงผมนะคะ เพื่อให้ ดูแบบมีมิติขึ้นมานะคะ โดยที่แบบให้เราแบ่งนะคะ ความช่วงเห็นหนังศีรษะนิดนึงนะคะ ช่วงแสกนะคะ แสกผมนะคะ เราก็มาลงผมให้เรียบร้อยกันนะคะ วันนี้นะคะ เป็น Part 2 นะคะ คลิป Part 2 นะคะ ใครเข้ามารับชมคลิปนี้ครั้งแรกก็ย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ครูปูได้เริ่มลงมือวาดนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงเข้มนะคะ ฝนเลยนะคะ เป็นภาพนี้นะคะ ครูปูใช้ดินสอ 4B นะคะ 4B นะคะ ลงเส้นผมนะคะ เราลงทิศทางเส้นผมนะคะ ไปตามที่แบบที่เรานำมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ลงช่วงกรอบหน้านะคะ กรอบหน้าก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ ดูแบบซีเรียสจริงจังไหมคะ ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ <laughs> จริงๆเราควรเลือกรูปยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แต่บางทีเราลองถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แบบแปลกแตกต่างกันออกไปนะคะ เราก็จะได้สนุกกับการนะคะ วาดภาพหลากหลายนะคะ ในสไตล์แบบหน้าคนใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเลือกรูปนะคะ เพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ การวาดภาพคนครูปูบอกไว้ว่าอย่าลืมถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมานะคะ ให้ผู้คนรับรู้ได้นะคะ ถ้าเขาเห็นภาพวาดของเรานะคะ ก็อันนี้ครูปูบอกว่าซีเรียสจริงจังนะคะ ก็ดูโอ้โหหน้าตาแบบบึ้งตึงเลย <laughs> หน้าตาบึ้งตึงออกมาเลยนะคะ เราวาดไปนะคะ สนุกไปนะคะ ก็จะไม่เกร็งนะคะ ไม่ต้องไป กลัวออกมาไม่ดีหรือว่าอะไรนะคะ เราทำไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะลื่นไหล เราก็จะโฟลว์ขึ้นมาเองนะคะ เวลาที่เราวาดรูปแล้วแบบเรารู้สึกผ่อนคลายอะ เราไม่ต้องกดดันไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังวาดใบหน้า ซีเรียสจริงจังนะคะ ดูใบหน้าซีเรียสจริงจังนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นเสื้อนะคะ คอเสื้อนะคะ จริงๆยก แขนขึ้นมานะคะ แต่ครูปูจะวาดเฉพาะใบหน้านะคะ ตรงนี้ครูปูลงแสงเงาสีเทาเข้มเกินไปนะคะ ก็จะใช้ยางลบนะคะ ดินน้ำมันนะคะ ซับออกนะคะ ให้จางลงนะคะ จะได้ไม่ดู ดุดันขึ้นมาเกินไปนะคะ เราก็วาดเฉพาะใบหน้านะคะ ทุกคน มาใส่แสงเงานะคะ ตรงช่วงปลายจมูกนะคะ เราก็ลง แสงเงานะคะ ระบายแสงเงาไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ จะออกมาประมาณนี้นะคะ ใบหน้านะคะ เราก็มาเก็บรายละเอียดของแสงเงานะคะ แสงเงานะคะ ปากนะคะ ริมฝีปาก เราต้องการให้ดูแบบ อิ่มนะคะ เราก็เว้นขาวไว้นิดนึงนะคะ ช่วงตรงกลางริมฝีปากล่างนะคะ ตรงนี้เรา เพิ่มแสงเงานะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ใส่แสงเงานะคะ จาก ผมนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ปาดนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ใบหน้า ครูปูก็จะลงช่วงลายผ้านะคะ นี่นะคะ เราเน้นช่วง ริมฝีปากล่างนะคะ ขอบริมฝีปากล่างด้วยนะคะ ตรงผมนะคะ พยายามลากเส้นให้พริ้วนะคะ ให้พริ้ว นะคะ ใช้ paper stump เกลี่ยก็ได้นะคะ ให้ ดูซอฟต์แล้วก็เรียบเนียนนะคะ ใบหน้านะคะ เราลองฝึกวาดกันดูนะคะ ทุกคน พยายามถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่ครูปูบอกแนะนำไปนะคะ ว่าเราวาดภาพคนนะคะ เราก็ ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมานะคะ เน้นนะคะ เน้นช่วง นี่นะคะ เน้นช่วง คิ้วนะคะ คิ้ว เน้นเข้มอีกนิดนึง พอซับออกไปก็จางมากไปก็เพิ่มใหม่ได้นะคะ ดูภาพรวมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพใบหน้าซีเรียสจริงจังนะคะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ <laughs> ครูก็พูดไปแบบว่าต่อกันไปเลยนะคะ ไม่นะคะ หน้าตาแบบ ซีเรียสจังเลยเธอ อะไรอีกแล้วนะคะ เป็นอะไรอีกแล้วเธอ อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเพื่อนกันก็ ทำไมเธอหน้าซีเรียสจังเลยวันนี้ นะ ครูก็ <laughs> ก็สนุกสนุกนะคะ ลองถามเพื่อนดูว่าเพื่อนวันนี้ ทำไมหน้าเธอซีเรียสมากเลยนะคะ ก็วาดไปนะคะ สนุกสนานนะคะ เราก็จะได้ผ่อนคลายนะคะ ลายเส้นนะคะ พอเรารู้สึกผ่อนคลาย ลายเส้นของเราก็จะพริ้วนะคะ อันนี้คือ ประสบการณ์นะคะ จากการวาดรูปของครูปูนะคะ เวลาที่จิตใจเรานิ่ง แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะ เส้นเราก็จะสวยงามนะคะ เส้นเราจะออกมาพริ้วสวยนะคะ แต่เวลาจิตเราเนาะฟุ้งนะคะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ วันหนึ่ง คิดเป็น 30,000 เรื่องใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละค่ะ เราก็จะต้องโฟกัสนะคะ ใช้สมาธิโฟกัส เราก็ สามารถ หยุดคิดนะคะ เรื่องต่างๆได้นะคะ ทำให้เรามีสมาธิ แล้วก็มีสติอยู่กับสิ่งตรงหน้าที่เราทำนะคะ อันนี้ก็เท่ากับการฝึก จิตใจนะคะ ให้มีสมาธิโฟกัสนะคะ ไปในตัวนะคะ ก็เป็นยังไงกันเอ่ย ทุกคนพอจะ ฝึกวาดได้ไหมคะ แสงเงาอะไรนะคะ อย่าลืมนะคะ ปีกจมูกแสงเงานะคะ ช่วงผมช่วงอะไรนะคะ ค่ะ ครูบุ๊กก็มาเพิ่มเติมแล้วก็วาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็มาแบบ สั้นๆมาต่อ การ วิธีการวาดผมกันนะคะ ขออภัยค่ะ พูดสลับ กันซะแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็เน้นเห็นไหมคะ เราสามารถใช้ ดินสอนะคะ กดให้เข้มให้จางนะคะ ทรงผม แล้วก็ดูนะคะ ส่วนที่เป็นทรงผม ถ้าเป็นช่วงขาวเราอาจจะปาดด้วยยางลบออกก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราใช้ยางลบปาดออกได้นะคะ ตัดปลายยางลบเฉียงนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาปาดช่วงแสงเงาของผมนะคะ ตรงนี้เราอาจจะเกลี่ยไปด้วย paper stump ก่อนก็ได้นะคะ ให้เป็นน้ำหนักเทานะคะ จากนั้นเราค่อยมาใส่ปาดด้วยยางลบนะคะ ตัดปลายเฉียงนะคะ นี่นะคะเราปาดด้วยยางลบเห็นไหมคะ ก็จะมีแสงเงาขึ้นมานะคะ วิธีการวาดภาพวาดผมแบบง่ายๆนะคะ เราก็ค่อยใช้ยางลบนะคะ รู้สึกว่า เดี๋ยวปัดเศษยางลบก่อนนะคะ ตรงนี้ครูปูขอลงแสงเงาด้วยนะคะ แสงเงานะคะ ต่อเนื่องกันที่คิ้วขมวดใช่ไหมคะ คิ้วขมวด เห็นไหมคะ หน้าตาซีเรียสจริงจังนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูปูก็มาวาดให้ชมกันนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน อย่าลืมลองฝึกวาดกันดูนะคะ ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกภาพใบหน้าคนนะคะ ให้ออกมาให้คนที่มาชมผลงานของเราสามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึกนะคะ ที่ภาพแสดงออกมานะคะ วันนี้ครูปูก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ